ทำไปทำเหี้ยอะไร ทำเพื่ออะไร
บัง บัง มันรู้มั้งเลยเดี๋ยว มันรู้มั้งนี่ มันรู้ บัง
Good morning in the วันเที่ยงครับทุกคน วันนี้เราจะมาดักปูดำกัน เดี๋ยวไปแลกันว่า
อร่อย
ไปแลกันว่าเราจะได้กี่ตัว พอดีว่าเราดักตั้งเอาไว้แล้วนะครับผม
แล้วเหล็กกูไปไหนครับ เหล็กกู
อ๋อ เหล็กกูคือว่าโชว์วิทยายุทธกังฟูครับ ไม่มีอะไรมาก
โอเค
โอเค
ไปไหนกันแล้ว ตกปลา ตกแล้วตกแล้ว ไปเจอได้ไร ตกปูดีวะ ไป
เดี๋ยวโว้ย
โอ้โห
เจ้าของไอ้เลย ต้องไปตามเจ้าของ
ไม่ต้อง คือทำคลิปนี่ เสียไหม ที่เฝ้ารอมานานแล้ว ตามไปเลย
แวด แวด แวว
นะ ตัว โยนลงไปไหม
บุบ มาครับ ลูกที่สอง ลูกที่สอง ตามมา โอ้ จ่าเอง
น่าเชียก
No break. No break. But no break. In the ลื่น สกายหนำ
กูพูดอะไร
รอชม นี่น้ำนี่มันขังอยู่เลยนี่หว่า
อยู่ตัวนี้ตัวนี้
อีตัววันเพียงโอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้ย
ละมออีดวันเพียง
นี่
ใจแอนเข้าไปรีพอออกมาจากรูปูเมีย
ทุกคน โอ้ย ใส่กำลังพอดีเลยครับผม
จำเพื่อเอามันเอง
โยนลบไปต่อ
เดี๋ยวล็อกไป
ดักเอาเลยตัวเดียวไม่พอ
โยนว่ำเข้าไป
เฮ้ย
ดุ่ม
ปัญหาแล้วผมจอ
ไอ้มีครับ บังเลยมั้ย แต่ไม่ได้ต้องจ่ายเวลาครับผมจังหวะนี้
หรือแม่บดมา
รอด้วย นี่
ลบมาแต่ท่านถับก่อน เดี๋ยวเขาลบอะไรไหมสิเลย พูดเลย
ไม่เอา เห็นเขาถ่ายอยู่ไม่หมายถึงว่าเราไม่เห็นเขาไม่เห็นเราตรงนี้
Okay.
หน้าฟอนต์นะคะ
เอาไปได้ไหมอันนี้
มาเลยนะบางอย่างก็มาอย่าง นึก
ติดไหมไปนะ
อย่ามินบู
โอเคเราลบมาเช็คเหยื่อก่อนไอ้ไม่ใช่เช็คเหยื่อเช็คว่าได้ปูกี่ตัว
เช็คปูกับเช็คปู
หนูกัดป่า โยงมาเพิ่มอันเลย
ตรงนี้นะครับ
วัดดีเรื่อง
มากับพี่น้อง มาครับ ตรงนี้ครับไม้เด็ดเลยครับ นี่เลยครับบิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อนุจารีดึงอนุขึ้นมาเลยเลยนุ
เดี๋ยว
ไม่ได้แล้วจารีดึงขึ้นมาเสียแล้ว
เดี๋ยวเลยก็ใต้กิ๊บ
จารีดึงขึ้นมาเสียแล้ว
เอาไปแฟนกล้องไหม
ได้
คือว่าเหล็กเดียวเขาอีได้คลิปหล่ะต้องยนหล่ะ
โอเคโอเคโยนไหมโยนไหมโยนไหมก่อน
เอาเดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม เอา
จัดการ
มาครับเดี๋ยวเราไปเลยอีกไม้นี่ครับที่ว่างไว้ว่าเช้า หูนู่นร่อยเล่นน้อยเนาะ
What? เลย
มาครับพี่น้อง นะครับ อันนี้เราว่างไว้หัวเช้าครับ ตอนนี้น้ำกำลังลงครับ
Okay.
พี่น้องไม่เล่าครับมานึ่งเต็มครับพี่น้องนึ่งเต็มห้ามครับ
หนึ่งเต็มหนึ่งเต็ม
น่าว่าเป็น
สุดยอดจริงๆ
ตัวเมียครับตัวนี้ ตัวเมียครับตัวนี้ เด็ดดวงครับ
พลาดเลย
เอาตุ้มบุยมากับตุ้มบุยเอาตุ้มบุยมาที่น้อง
ตุ้งปุยตุ้งปุย
บิสมิลลาห์
ปวดหัวดิ
มาเจ้านี่ จัง นี่เลยในตุ้งปุยนี่กี่ตัวเลย
ตุ้มบุยนี่ครับ
เฮ้ย
ต้องเต็มแน่นๆครับ
Wow.
เขากระเด็น แล้วครับตัวนี้
โอ้ย
เฮ้ย เขามุกเต็ม
โอเคครับ
สุดยอด
เราจะใช้เยื่อเดิมต่อครับ เดี๋ยวเราก็มาเป็นเยื่อไหมครับเราว่างสีเดิมครับ สีเดิมเลย เดี๋ยวตอนเช้าเรามาเลยกันไหมครับ
ยังยันไม่เปิดที่เหรอ
มีอะไรเรามาวิ่ง
ฉุม
มาดูกันใต้กัน
อีกเต็มครับตรงนี้ครับ อีกเต็มห้องนี้ครับ
เอาไว้
อันนี้ล้างครับพี่น้องครับ
ลาว
ล้างหรือล้างหอลงไปไหมครับลงไปไหม ตอนเช้าอีกชั้นเหรออันนี้
คอยมาเลยไหมตัวชาหลายอีกที่นึง
เอามาเลยตอนเช้าอีกทีครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละได้ปูกี่ตัวนี่
สามตัวครับสามตัว
สุดยอด
Wow.
วันนี้สามตัวครับได้เลยครับโม่นึง
Okay.
พูดฝ่าโรเลยครับที่บ้าน
อุ้ย เก่งเลยกับ
เก่งปู
เก่งปูว่าเก่งทีว่าเก่งพาวกับ
หน้าว่ามวดหลอกลอยมากๆกินนะครับ
อะไร ลำแลมเลย ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
โอเค bye bye see you.